ถ้าน้องจบปริญญาตรีแล้วยังมีความฝันอยากเป็นหมอศิริราชอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะสรุปครบทุกเส้นทาง เรียนแพทยศาสตร์ศิริราชสำหรับผู้จบปตรีแบบละเอียดที่สุด แต่เข้าใจง่ายในเวลาสั้นๆ ค่ะ เส้นทางที่ หนึ่ง หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตสำหรับผู้จบปตรี คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เปิดโอกาสให้ผู้ที่จบปริญญาตรีในสาขาที่เกี่ยวข้องสมัครเข้าเรียนแพทย์ได้ โดยใช้เกณฑ์ของคณะแพทยศาสตร์กำหนด เช่น ต้องสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ เส้นทางนี้เหมาะกับคนที่มีพื้นฐานวิชาวิทยาศาสตร์แน่น ๆ และพร้อมกระโดดเข้าสู่การเรียนแพทย์ทันทีค่ะ เส้นทางที่ สอง การศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ศิริราชมีโปรแกรมปริญญาโท ปริญญาเอก รองรับผู้ที่สนใจทำวิจัย หรือเสริมความรู้เฉพาะทางก่อนเข้าหลักสูตรแพทย์ โดยผู้เรียนสามารถเลือกหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและการแพทย์ เช่น วทม ฟิสิกส์การแพทย์ ชีวเคมีการแพทย์ สรีรวิทยา กายวิภาคศาสตร์ หรือสาขาชีววิทยา วิทยาศาสตร์สุขภาพใกล้เคียง รวมถึงหลักสูตรปริญญาเอกในสายแพทยศาสตร์ ได้เช่นกัน เส้นทางนี้ช่วยเพิ่มความลึกของความรู้ พอร์ตงานวิจัย ซึ่งเป็นประโยชน์มากเมื่อจะสมัครเรียนแพทย์ต่อค่ะ เส้นทางที่ สาม แพทย์ประจำบ้าน สำหรับผู้จบแพทยศาสตร์บัณฑิต มาแล้วศิริราชมีหลักสูตรเฉพาะทางเกือบครบทุกสาขา เช่น อายุรศาสตร์ ศัลยกรรม สูตินรีเวช กุมารเวช ออร์โธปิดิก และอีกหลายสาขา โดยคุณสมบัติจะต้องเป็นผู้สำเร็จการแพทยศาสตร์บัณฑิต ได้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม และเป็นแพทย์กลุ่มงานต่างๆ ที่คณะแพทย์กำหนด เส้นทางนี้คือการ up level ความเชี่ยวชาญเพื่อเป็นแพทย์เฉพาะทางอย่างเต็มตัวค่ะ ทั้งหมดนี้คือ สาม เส้นทางหลักสูตรแพทย์ศิริราชสำหรับผู้จบปริญญาตรี ไม่ว่าน้องจะจบสุขภาพ จบวิทย์ จบสาขาไหน ยังมีโอกาสวางแผนสู่เส้นทางการแพทย์ได้เสมอค่ะ แค่รู้ว่าตัวเองเหมาะกับเส้นทางไหนและเตรียมตัวให้ถูกต้อง